สวัสดีครับ คุย ลุย เดี่ยวต้อนรับสงกรานต์นะครับ ก็เปิดรายการกันในสระน้ำในบ้านนะครับโอ้โหช่วงนี้อากาศร้อนมากครับ แม้ว่าฝนจะเพิ่งตกลงมานะครับ ก็สงกรานต์ เป็นประเพณีนะครับที่อยู่ในแถบ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยลาวพม่ากัมพูชา มีหมดครับมีทุกประเทศนะครับ ในแถบนี้ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเท่านั้นนะครับ แต่ว่าประเทศไทยบังเอิญใช้เทศกาลสงกรานต์เป็นการตลาดครับ ก็เหมือนกับที่ฝรั่งเขาใช้วาเลนไทน์ใช้คริสต์มาสเป็นการตลาด นะครับ ประเทศไทยก็เลยดู ใช้การสงกรานต์เป็นเรื่องของการทำมาหากินกันเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็ มูลที่อิสรชนเองชาวอิสรชนเองนะครับ ก็มีโอกาสไปเยี่ยม ไปเยียนนะครับเพื่อนพ้องเรานะครับ ในช่วงสงกรานต์บ้างนะครับ เราก็มีโครงการ2โครงการครับที่อยากจะแนะนำในช่วงนี้นะครับ โครงการแรกเลยก็เป็นโครงการที่หลาย ๆ คนคุ้นชินกันครับ ที่เรา เลี้ยงข้าวคนสนามหลวงมาโดยตลอดนะครับบังเอิญมีโอกาสไปอ่านบทความที่คุณหมออ้ำนะครับได้แปล ให้เพื่อนๆเราหลาย ๆ คนใน Facebook ได้อ่านกัน ก็คือโครงการฝากกาแฟนะครับที่อยู่ในต่างประเทศ ทีนี้เราก็เลยมาดูเทียบเคียงกันก็คล้ายๆกับกิจกรรมที่เราทำอยู่นะครับ เราก็เลยเปลี่ยนชื่อโครงการเลี้ยงข้าวคนสนามหลวงเป็นฝากข้าวเพื่อเพื่อนเราข้างถนนให้อิ่มท้องนะครับ ก็มีร้านพี่หน่อยนะครับ ร้านเจ๊หน่อยข้าวไข่เจียวสนามหลวงนะครับ ก็เป็น ร้านประจำนะครับ ที่ทำงานกับเรามาตั้งแต่ก่อนที่แกจะมาเป็นอาสาสมัครนี่แกก็ ระหกระเหินนะครับ มาเป็นคนเร่ร่อนมาอยู่ในที่สาธารณะขายกิฟต์ช็อปอะไรต่างๆ จนวันนี้เขาเติบโตทางด้านความคิดนะครับ ก็เข้ามาเป็นอาสาสมัคร ของเรานะครับ จริงๆก็ต้องขอบคุณทางพี่โอนะครับอดีตแฟนพี่หน่อยที่เสียชีวิตไปนะครับ เพราะว่าพี่โอก็เป็นแรงบันดาลใจที่อยากจะให้พี่หน่อย ได้เข้ามาช่วยงานเรานะครับ ก็เป็นโครงการเรียกว่าโครงการ ฝากข้าวเพื่อเพื่อนเราข้างถนนให้อิ่มท้องนะครับ ก็ใครเจอร้านพี่หน่อยที่อยู่แถวสนามหลวงนะครับ ก็ฝากสตุ้งสตางค์กับแกเพื่อให้แกนำข้าวนะครับ ให้กับคนข้างถนนได้ หรือจะ ผ่านเข้ามาที่มูลที่อิสระชนนะครับ ตามบัญชีที่เราขึ้นให้นะครับ ก็เป็นโครงการที่ 1นะครับ ที่อยากจะแนะนำในช่วงของ สงกรานต์นี้นะครับ อีกโครงการหนึ่งนะครับ ก็เป็นโครงการที่เราคิดจากการที่เราลงพื้นที่ได้หลายครั้งนะครับ ก็คือโครงการถุงเยี่ยมเพื่อนเรานะครับ ถุงเพื่อนเราข้างถนนก็จะเป็นภายในก็จะเป็นถุงพลาสติกนะครับ ที่ มีอุปกรณ์การกินเฉพาะหน้าอุปกรณ์การดำรงชีพเฉพาะหน้ารวมถึงหยูกยาอะไรต่างๆนะครับก็ทำเอาไว้เซตหนึ่งนะครับก็คล้ายๆกับสังฆทานคนนะครับแต่ว่าก็เป็นการให้ทานคนที่อยู่ข้างถนนให้เขาได้เอาไปใช้นะครับในชีวิตประจำวันได้ตามสมควรเขานะครับก็ชุดหนึ่งก็ตกสนนราคาประมาณ99บาทตอนนี้ก็มีคนหลากหลายนะครับที่เข้ามาสนับสนุน ที่เข้ามาเป็นเจ้าภาพนะครับเราก็แจกกันเรื่อยๆครับ เป้าหมายเราคือเราจะแจกให้ได้เดือนนึงเฉลี่ยประมาณ100ถุงนะครับปีนึงก็ 1,200 ถุง ก็เป็นโครงการอีกโครงการหนึ่งที่เราพยายามจะ ดึงการมีส่วนร่วมให้กับผู้คนนะครับตอนนี้เราก็แจกกันไปพอสมควรนะครับตั้งแต่ช่วงต้นปีมาต้นมาเราก็เริ่มแจกกันนะครับก็เป็นถุงง่ายๆนะครับแล้วก็เป็นโครงการของมูลนิธิอิสรชนนะครับในช่วงที่ สังคมโหยหาการแบ่งปันสังคมโหยหาการดูแลเอาใจใส่กันนะครับยังไงก็คงต้องฝากกันไว้นะครับเพราะว่า เราเองคงจะต้องดูแลกันว่าในชีวิต มันอยู่กันไม่นานนะครับก็ รักกันให้มากๆนะครับเสพต่างๆเสพสื่อเสพอะไรใน Facebook ก็พิจารณากันดีๆนะครับเพราะว่า ความหวังดีของหลายๆคนก็ยังเป็นความหวังดีนะครับแต่ว่าเราก็คงจะต้องดูแลกันและกัน ต่อไปให้ยาวนานที่สุดนะครับเท่าที่จะทำกันได้ ก็คุยลุยเดี่ยวก็คงยังจะต้องนำเสนอเรื่องราวนะครับของ การทำงานของ วิถีชีวิตของคนที่อยู่ในที่สาธารณะของคนที่อยู่ข้างถนนไม่ว่าเขาจะเป็นใครนะครับ เรายังจะต้องดูแลกันต่อ แล้วไม่ใช่เฉพาะดูแลคนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครเท่านั้นนะครับเรายังต้องไปดูแลคนที่อยู่ในที่สาธารณะเกือบทั่วประเทศครับตอนนี้เราทำงานร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับผ่านไปที่บ้านมิตรไมตรีนะครับเราก็จะไปอบรมไปให้ความดูแลอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเกี่ยวกับการทำงานเกี่ยวกับทัศนคติการทำงานกับคนที่อยู่ในที่สาธารณะโดยให้เจ้าหน้าที่รัฐ ทำงานด้วยรอยยิ้มทำงานด้วยมีความสุขและก็อยากให้อาสาสมัครทุกคนมีความสุขกับการทำงานเพื่อสร้างความสุขให้คนอื่นนะครับ จนกว่าจะพบกับ คุยลุยเดี่ยวต่อไปครับวันนี้สวัสดีครับ